ครับตัวนี้ก็จะเป็นตัวเครื่องนะครับ ตัวจริงเลยนะครับผม อ่านะครับสวิตช์สองตัวนะครับ สวิตช์สองตัวนะครับ ด้านล่างนะครับ แล้วก็ตรงกลางครับอ่าตัวนี้เป็นสวิตช์ที่ใช้งานกับตัว ไฟบ้านนะครับ เวลาเราเสียบไฟบ้านนะครับ เราต้อง on สวิตช์สองตัวขึ้นนะครับ อ่ากรณีที่เราไม่ได้เสียบไฟบ้านนะครับ เหมือนอย่างกรณีนี้นะครับ ก็คือไม่ได้มีสายไฟอะไรเข้ามายุ่งเกี่ยวนะครับ แล้วก็ นะครับสวิตช์ตัวด้านบนนะครับ แล้วก็ดันนะครับ ให้มัน on นะครับ ดันมาทางฝั่งซ้ายมือสุดนะครับ นะ ให้มัน on นะครับ พอ on ปุ๊บนะครับ กดปุ่มนะครับ power นะครับ เปิดเครื่อง นะครับ ก็ติดแล้วนะครับผม อ่านะครับ เราสเกลดูนะครับ ดังนะครับ กด low high นะครับ สายอากาศตรงนี้นะครับ ก็ใช้นะครับ จะเอาสายอากาศใบข้าวมาใส่ก็ได้นะครับ ตรงนี้ใส่เป็นขั้ว บี เอ็น ซี ไว้นะครับ อาจจะมีขั้วแปลงให้นะครับขั้วแปลงแบบนี้นะครับ เพื่อที่จะเอามาใส่นะครับ กับตัวสายอากาศนะครับ ตัวสายอากาศแบบนี้นะครับ ตัวสายอากาศแบบติดเครื่องโมบายนะครับ แล้วก็หมุนเข้าไปนะครับผม หมุนเข้าไปนะครับ หมุนเข้าไปอย่างนี้นะครับ ก็จะเป็นสายอากาศที่ยาวขึ้นนะครับ ใช้งานได้สะดวกนะครับ ตัวนี้เอาใส่กระเป๋านะครับ ใส่เป้ได้เลยนะครับ หมุนช่องความถี่นะครับ ปรับได้เลยนะครับ ช่องความถี่นะครับ ปรับได้เลยนะครับผม นะครับ ปรับได้เลยนะครับ กดที่หน้าเครื่องได้เลยนะครับ ส่งออกตั้งแต่ย่านหนึ่งสามแปดถึงหนึ่งเจ็ดสี่นะครับผมใช้งานได้นะครับ อ่ะ นี่นะครับผม ก็จะประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวอีกคลิปหนึ่งนะครับ จะเป็นส่วนตัวที่เสียบกับตัว ไฟบ้านนะครับ ให้ดูนะครับ แล้วก็เวลาการชาร์จแบตเตอรี่ด้านในตัวนะครับ จะมีที่ชาร์จอยู่ด้านหลังนะครับ ก็จะมีอะแดปเตอร์นะครับ ชาร์จให้นะครับผมนะเดี๋ยวปิดเครื่องไว้ก่อนนะครับ นะเตะสวิตช์กลับมาคืนนะครับ เรียบร้อยนะครับ